สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้นะครับจะเป็นการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์โดยที่นักเรียนต้องรู้จักบทนิยาม ทฤษฎีบท ทฤษฎีบทของการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์โดยอนุพันธ์อันดับหนึ่ง และทฤษฎีบทของการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ของอนุพันธ์อันดับสองครับนักเรียนลองอ่านและทำความเข้าใจดูในเบื้องต้นนะครับ โอเคครับเราลองมาดูกันว่าเรามีวิธีการทำอย่างไรก่อนทำเรามาดูตรงนี้นิดนึงครับอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงครับ นักเรียนสังเกตครับอันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด ฟังก์ชันเพิ่มครับ f prime x ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ถูกต้องไหมฟังก์ชันเพิ่มจำไม่ได้กลับไปดูคลิปที่แล้ว และตรงนี้คือฟังก์ชันลดครับหรือ f prime x แล้วจับน้อยกว่าศูนย์ก็เป็นฟังก์ชันลดส่วนตรงนี้ครับตรงนี้เราเรียกว่าจุดวิกฤตจุดวิกฤตคือการดิฟแล้วเป็นศูนย์ครับนั่นคือจุดวิกฤต ถ้าฟังก์ชันเพิ่มไปฟังก์ชันลดเราจะให้ค่าตรงนี้เป็นค่าสูงสุดสังเกตไหมครับดูจากกราฟได้เลย แต่ถ้ารูปนี้ครับอันนี้เป็นฟังก์ชัน ลดครับ ไปฟังก์ชัน เพิ่มครับตรงนี้จะกลายเป็นจุดต่ำสุดทันที ซึ่งจุดต่ำสุดนี้เป็นจุดที่ดิฟแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์หรือเป็นจุดวิกฤตนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเมื่อเราดูจากรูปนะครับ ขั้นตอนการทำที่ครูทำนะครับจะทำแบบนี้ขั้นแรกครูจะหาจุดวิกฤตหรือหาค่าวิกฤตนั่นเองหายังไงหาโดยจับ f prime x เท่ากับศูนย์ครับนี่คือขั้นแรกของการหา จุด สูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์คือดิฟแล้วจับเท่ากับศูนย์แล้วแก้สมการหามาว่า x เท่ากับเท่าไหร่เราให้ x ตัวนั้นมีค่าเป็น c ครับ เรามีวิธีการตรวจสอบทั้งหมดสองแบบวิธีที่หนึ่งคือการตรวจสอบแบบอนุพันธ์อันดับหนึ่ง โดยเราให้ c ครับมีค่ามากกว่า ซี หนึ่ง แต่น้อยกว่า ซี สอง ครับ เอาค่า ซี หนึ่ง ไปแทนใน f prime x เอาค่า ซี หนึ่ง ไปแทนใน f prime x นะถ้าพบว่ามันน้อยกว่าศูนย์แสดงว่าเป็นฟังก์ชันลด ถ้าไปแทนแล้วมากกว่าศูนย์แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ลดไปเพิ่มจะให้ค่าต่ำสุดทันที ดูที่รูปประกอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไป prime ครับเอา ซี หนึ่ง ไป prime ครับแล้วมีค่ามากกว่าศูนย์มากกว่าศูนย์เนาะแสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้ว ซี หนึ่ง น้อยกว่าศูนย์เป็นฟังก์ชันลด เพิ่มไปลดแสดงว่าให้จุด สูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองอันนี้คือการตรวจสอบโดยอนุพันธ์อันดับหนึ่ง นะครับ ต่อมาโดยอนุพันธ์อันดับสองบ้าง อนุพันธ์อันดับสองทำยังไงครับ ทำแบบนี้ ทำโดยการที่เรายังคงหาจุดวิกฤตเหมือนเดิม และเรามาตรวจสอบนะครับ ถ้าเราเอาไปแทนใน f double prime นะครับ แล้วมีค่ามากกว่าศูนย์ เอาค่า c ที่ได้อะที่เราแก้มาตรงเนี้ย ค่า c ที่ได้ เอาไปแทนแล้วพบว่ามันมากกว่าศูนย์แสดงว่ามีค่าเป็นบวก จะให้จุดต่ำสุดครับ ขัดความรู้สึกนิดนึงเนาะ มีค่าเป็นบวกให้จุดต่ำสุด แต่ถ้าน้อยกว่าศูนย์ครับ หรือมีค่าเป็นลบ จะให้ค่าสูงสุดนั่นเอง อ้าว แต่ถ้าแทนแล้วเป็นศูนย์ล่ะ ถ้าแทนแล้วเป็นศูนย์สรุปไม่ได้ครับ ให้ย้อนกลับไปทำโดยใช้อนุพันธ์อันดับหนึ่งนั่นเอง เป็นวิธีที่ง่ายกว่าแต่มีข้อแม้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์กันว่าทำยังไง เรามาดูโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่าจงหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์จากฟังก์ชันตัวนี้ครับ ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ก่อนเลยแบบฟังก์ชันตัวนี้ เพราะนั้นขั้นที่หนึ่งครับ เราหาจุดวิกฤตครับ ขั้นที่หนึ่งหาค่าวิกฤต หาจุดวิกฤตก็ได้ หาจุดวิกฤตหรือค่าวิกฤตเนาะ นั่นคือการ f prime x แล้วจับเท่ากับศูนย์ครับ เอามา prime เลย มา prime เลย ได้เป็น หก x กำลังสองลบ สิบสอง x ลบ สิบแปด แล้วจับเท่ากับศูนย์ จากนี้ครับ เราสามารถหาร หก ได้ทั้งสมการเนาะ ก็ได้เป็น x กำลังสองลบ สอง x ลบ สาม เท่ากับศูนย์ครับ แสดงว่า x เป็นอะไรได้บ้างครับ x กำลังสองจะได้เป็น x กับ x สาม ได้เป็น สาม กับ หนึ่ง เครื่องหมายต่างกันตัวมากเป็นลบ เพราะฉะนั้นค่า x ที่ได้ได้เป็น สาม กับลบหนึ่งครับ สาม กับลบหนึ่งตัวนี้แหละที่จะเป็นจุดวิกฤตได้ ถูกต้องไหมเหมือนตรงนี้เป็นค่า c และเราได้ค่า c เรียบร้อยแล้วนะ ค่า c เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่วิธีการตรวจสอบครับ เวลาตรวจสอบครูจะตรวจสอบแบบนี้ ครูจะเลือกค่า x ครับ ค่า x มา โดยที่เราเอารู้ไว้แล้วว่าลบหนึ่งคือจุดวิกฤต อีกจุดหนึ่งที่จุดวิกฤตนั่นคือสามครับ นั่นคือจุดวิกฤต เราเลือกค่า x ที่มีค่าน้อยกว่าลบหนึ่ง มีค่าน้อยกว่าลบหนึ่ง เลขอะไรดี เอาเป็นลบสอง เอาเลขไม่ต้องเยอะนะครับ ที่จะแทนค่า เลขที่อยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงสาม เอาเลขนั่นคือเลขศูนย์ครับ เลขที่มากกว่าสาม นั่นคือเลขสี่ครับ เลือกเลขที่อยู่ในแต่ละช่วงมา เอามาทำอะไรครับ เอาไปแทนใน f prime x ครับ เอาไปแทนใน f prime x แทนเพื่อดูว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด อ่ะ เริ่มนะครับ ขออนุญาตมาแทนค่าตรงนี้ f prime ลบสอง เอาลบสองตรงนี้นะ มาแทนนะ มาแทนเนาะ แทน f prime นะ f prime คือตัวนี้นะครับ ใส่ดอกจันไว้ เอาลบสองไปแทนครับ ลบสองกำลังสองเป็นสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ ลบสองไปแทนกลายเป็นบวกยี่สิบสี่ แล้วลบด้วยสิบแปดครับ พบว่าคำตอบเป็นบวกหรือเป็นลบ สี่สิบแปดลบสิบแปดได้ สามสิบไหม มีค่าเป็นบวกครับ ต่อไปครับ f prime ศูนย์บ้าง เอาศูนย์ไปแทนนะครับได้ ศูนย์ลบศูนย์ลบสิบแปดครับ มีค่าเป็นลบครับ เอาค่าสี่ไปแทนบ้างครับ f prime สี่ไปแทนครับโอ้ยเยอะเชียว สี่ สี่ สี่กำลังสองเป็นสิบหก สิบหกคูณหกเป็นเก้าสิบหกครับลบกับสิบสอง สี่ สี่สิบแปดลบอีกสิบแปดครับไม่ต้องคิดเลขเยอะยังไงก็มีค่าเป็นบวกแน่ๆ ถูกต้องไหม กดเครื่องเลขก็ได้นะครับมีค่าเป็นบวกแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ทันทีว่า f prime x เนี่ยถ้ามีค่าเป็นบวกเป็นฟังก์ชัน เพิ่ม ลบเป็นฟังก์ชันลดบวกเป็นฟังก์ชันเพิ่มเพราะฉะนั้นเราก็จะวาดกราฟไปแล้วครับฟังก์ชันเพิ่มก็เป็นแบบนี้ ลดเป็นแบบนี้ แล้วก็เพิ่มเป็นแบบนี้ แสดงว่าตรงจุดนี้ให้เป็นค่าสูงสุด และตรงนี้เป็นจุด ต่ำสุดทันที ถูกต้องไหมกราฟมันฟ้องฟ้องทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นสรุปแล้วครับว่าจุด สูงสุด สัมพัทธ์ คือ x เป็นลบหนึ่งครับ ถูกปะแล้ว y เป็นเท่าไหร่ล่ะจุดต้องตอบเป็นคู่อันดับถูกไหมเราสามารถหาค่า y ได้โดยการเอาไปแทนใน f prime x กรอบสี่เหลี่ยมนี้นะเอา f prime x ตัวเอ้ยใน fx ตัวนี้นะครับเอาลบหนึ่งไปแทนครับ ได้เป็นลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งเจอสองกลายเป็นลบสองลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งได้ลบหก บวกสิบแปดบวกสิบสอง ลบแปดได้สิบ สิบบวกยี่บวกสิบสองกลายเป็นยี่สิบสองครับ ต่อไปครับจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ คือ สามถูกต้องไหมเนี่ยตรงนี้ x เป็นสามนี่ไง ต่อมาหาค่ามันครับก็เอามาแทนที่ fx ครับแทนค่า x ด้วยสาม แทนค่า x ด้วยสามเข้าไปสาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคูณสองเป็นห้าสิบสี่ถ้าครูคิดเลขผิดขอโทษนะครับ สามกำลังสองเป็นเก้า เก้า หก ห้าสิบสี่ ลบสิบแปดคูณสาม สิบแปดคูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ สองได้ห้าสิบสี่เช่นกัน แล้วลบด้วยสิบสองครับ ตัดไป ห้าสิบสี่อุ้ย ลบเอ้ยต้องบวกสิบสองเนาะ ลบห้าสิบสี่บวกสิบสองครับได้สองครับ ห้าลบหนึ่งได้สี่ครับเพราะนั้นได้ อุ้ยเยอะไปปะ ใช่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 ลบสี่สิบสองครับ เห็นไหมค่ามันก็ต้องน้อยกว่าจริงๆเพราะฉะนั้นครับแต่โจทย์ถามหาค่าค่าคืออะไรค่าคือตัว y ครับเพราะนั้นค่า สูงสุด สัมพัทธ์ คือ ยี่สิบสองครับค่าคือตอบตัว y แล้วค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ล่ะ ค่าต่ำสุด สัมพัทธ์คือ ลบสี่สิบสองครับ เรียบร้อยนี่คือวิธีการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์โดยใช้อนุพันธ์อันดับหนึ่งนะครับ ต่อไปครับเราจะทำข้อเดิมนะแต่เราจะใช้วิธีการเช็คโดยอนุพันธ์อันดับสองครับ เช็คโดยอนุพันธ์อันดับสองครับขออนุญาตเขียน f(x) ตรงนี้นะ f(x) ครับมีค่าเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ หก เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบแปด เอ็กซ์ บวก สิบสอง โจทย์เดิมนะครับแต่ใช้อนุพันธ์อันดับสองทำเหมือนเดิมเลยขั้นที่หนึ่งหาจุดวิกฤตครับ หา จุดวิกฤตหาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนั่นคือจับ f prime x แล้วเป็น ศูนย์ครับ เอาไปพามเลยได้เป็น สาม สอง หก x กำลังสองลบ หก สอง สิบสอง x ลบ สิบแปด เท่ากับ ศูนย์ครับ เอาหกหารตลอดได้ x กำลังสองลบ สอง x ลบ สาม เท่ากับ ศูนย์ ถูกปะ แยกสองวงเล็บได้นะครับทบทวนเนาะทบทวนเนาะได้เป็น x กับ x สาม กับ หนึ่ง ลบกับบวกเพราะนั้น x เท่ากับ สาม กับลบ หนึ่ง นี่คือจุดวิกฤตที่ได้ ต่อไปเราตรวจสอบด้วยอนุพันธ์อันดับสองครับตรวจสอบด้วยอนุพันธ์ อันดับสอง อันดับ ที่สองโดยมีขั้นตอนการทำคือเราเอาไป double prime ครับ f prime x หาไว้แล้วเพราะนั้น double prime ครับนี่ครับ f prime x อยู่นี่เพราะนั้นเอาไป double prime ครับได้เป็น สิบสอง x ลบ สิบสอง ถูกไหม แล้วเอาค่า c มาแทนครับเอาค่าสามมาแทนครับ สิบสองคูณสามได้สามสิบหกลบสิบสองได้ยี่สิบสี่ ถูกปะ เพราะฉะนั้นมีค่าเป็น บวกมีค่ามากกว่าศูนย์แสดงว่าให้ค่า ต่ำสุดถูกไหมขัดความรู้สึกนิดนึงนะ แต่ถ้าเอา f double prime ของลบหนึ่งครับได้สิบสองคูณลบหนึ่งลบสิบสอง ได้ลบยี่สิบสี่มีค่าน้อยกว่าศูนย์แสดงว่าให้ค่าสูงสุดครับ จบเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจุด ต่ำสุด สัมพัทธ์ ต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือมาจากอันนี้นั่นคือ x เป็น สาม ครับ อยากหาค่า y ครับก็ไปแทนใน f สาม ได้เลยซึ่งแทนไปแล้วข้อตะกี้นะครับขออนุญาตใช้เลขข้อตะกี้เลยนะนั่นคือ ลบสี่สิบสอง ต่อไปครับจุดสูงสุดสัมพัทธ์ละครับ จุดสูงสุดสัมพัทธ์ สูงสุดสัมพัทธ์นี่มาจากค่า max ตัวนี้ซึ่ง x มันคือลบหนึ่งครับ ค่า y ที่ได้นะครับโดยเอาไปแทนใน f ลบหนึ่งเนาะมีค่าเท่ากับยี่สิบสองครับ ขออนุญาตใช้จากข้อตะกี้มาเลยเพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ ต่ำสุดสัมพัทธ์ค่าตอบตัวไหน x หรือ y ตัว y ครับนั่นคือลบสี่สิบสอง แล้วค่าสูงสุดสัมพัทธ์ คือ ยี่สิบสอง ครับเรียบร้อย นักเรียนสังเกตว่าทั้งสองวิธีเนี่ยให้คำตอบเหมือนกันแต่แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนหรือครูกำหนดให้ใช้วิธีไหนเลือกใช้ตามความชอบนะครับแต่ข้อที่สองเนี่ยอนุพันธ์อันดับสองเนี่ยจะง่ายกว่าแต่มีเงื่อนไขว่าถ้าแทนไปใน double prime แล้วเป็นศูนย์ใช้งานไม่ได้ต้องย้อนกลับไปทำวิธีที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่คือการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ง่ายนะครับดูยาวแต่ง่ายทำแบบนี้ตายตัวขั้นตอนการทำนะครับอย่าลืมหาจุดวิกฤตโดยการจับ f prime x เท่ากับศูนย์แก้หา x ให้ได้เมื่อ x ได้แล้วก็เอาไปตรวจสอบโดยอนุพันธ์อันดับหนึ่งลงในตารางซะดูว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มลดเพิ่มอะไรยังไงก็ว่าไปถ้าเพิ่มไปลดให้จุด สูงสุดลดไปเพิ่มให้จุดต่ำสุดแต่เกิดเช็คโดยอนุพันธ์อันดับสองก็คือเอาค่าวิกฤตจุดวิกฤตที่ได้นะครับไปแทนถ้าพบว่ามันมากกว่าศูนย์ ถ้าพบว่ามากกว่าศูนย์ให้ค่าต่ำสุดถ้าน้อยกว่าศูนย์ให้ค่าสูงสุดมีเพียงเท่านี้ โอเคนะครับลองดูทบทวนทำแบบนี้โดยตายตัวขอบคุณครับ